สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom นะครับ ร้องเรียกเรียกร้องกันเข้ามาครับสำหรับการ review powersupply ที่อยากจะให้หยิบตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมา review กันดูบ้าง แล้วก็เป็นไปตามคำของทุกคนนะฮะ ผมก็บอกทาง Deva's Netural ไปว่าขอ powersupply ที่มีขายเนี่ยมาลอง review หน่อยสักหนึ่งตัวก็คือ XFX นะครับ เป็นแบรนด์ที่ทำทั้ง graphic card นะฮะ powersupply รวมไปถึง Product เล็กๆ น้อยๆ อื่นๆครับวันนี้เป็น powersupply นี่แหละ เป็นไซส์ที่กำลังดีครับ ไม่สูงเวอร์เกินแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปสำหรับชุด system ที่อยู่ในระดับกลางค่อนบน หรือจะเป็นชุดที่ระดับ high high-end ชุดใหญ่ๆหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็น แปดร้อยห้าสิบ watt ซึ่งมันคือตัวนี้ครับ XFX XTR Series แปดร้อยห้าสิบ watt 80 plus Gold Power Supply ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ XFX XTR แปดร้อยห้าสิบ watt เนี่ยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น Efficiency แปดสิบ plus Gold เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับกำลัง watt แล้วก็กำลังไฟที่คุณสามารถใช้ได้ตามที่คุณจ่ายเงินไป เรียกได้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายนะฮะคุณจะใช้ได้เต็มนะครับ Gold เนี่ยเป็นพื้นฐานที่น่าใช้มากที่สุดและณเวลานี้นะครับขั้นต่ำเนี่ยควรจะเป็น Gold มากกว่านะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าต่ำกว่าโกแล้วจะไม่ดีมันก็ดีครับ มันก็ใช้งานได้ในระดับที่คุณจ่ายเงินไปนะฮะและอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับเขาเรียกว่าเป็น Solid Link Technology ก็คือว่ามันจะลด power loss rate ก็คือว่าลดการสูญเสียของกำลังไฟที่สามารถจ่ายได้ ให้มันเหลือการสูญเสียที่น้อยที่สุด สมมุติว่า powersupply ตัวอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่น ที่ไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้นะฮะสมมุติว่า input หลังอะแดปเตอร์แปลงเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะ input มา หนึ่งร้อยห้าสิบ watt จ่ายออกมาจริงอาจจะใช้ได้สักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ watt แต่สำหรับ XFX ตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยี Solid Link Input เข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ watt ก็จะใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด watt หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า watt ซึ่งมันแทบจะไม่สูญเสียเลย มันจะไม่หายไปเลย เพราะฉะนั้น แปดร้อยห้าสิบ watt ในวันนี้ เดี๋ยวเราจะลอง load กันดูครับ load แบบบ้านๆตาม system ที่เรามี ก็คือยัดห่านลงไป ยัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะเราไม่มีเครื่อง load powersupply ลองดูซิว่ามันจะได้ แปดร้อยห้าสิบ watt จริงไหม หรืออาจจะได้เกินนะครับ และใช้งานได้ในระดับไหน ตัดหรือเปล่า อ่ะ และเดี๋ยวเราดูหน้าตาของตัว power พร้อมกับสายทุกชิ้นทุกเส้นนะครับ ที่มากับ power ตัวนี้ดูครับ เริ่มกันที่หน้าตาของ XTR แปดร้อยห้าสิบ watt ตัวนี้นะครับ ฝั่งที่เราจะเห็นกันหลักๆเลยก็คือด้านข้างของตัว power เขาจะมีสกรีนเขียนว่า XFX XTR นะครับ ก็จะเป็นปั๊มนูนขึ้นมาเล็กน้อยให้เป็นลวดลาย ซึ่งจะเหมือนกันทั้งสองข้าง ไม่ว่าคุณจะใส่ power ที่ด้านไหนคุณก็จะเห็น XFX XTR เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งที่เป็นพัดลมนะครับตัวนี้ไม่ว่าคุณจะหงายหรือคุณจะคว่ำ powersupply ให้ดูทิศทางลมเข้าด้วย พัดลมตัวนี้คือพัดลมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า สิบสี่ เซน เป็นพัดลมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีในตัว powersupply ที่เขาเรียกว่าเป็น Hybrid Fan นะครับ Hybrid คืออะไรเดี๋ยวอธิบายอีกหนึ่งครั้ง ส่วนฝั่งนี้ครับ ด้านบนที่เป็นสติ๊กเกอร์ Label นะฮะ ก็จะมีสกรีน XFX XTR อยู่พร้อมกับค่าการจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งว่าจ่ายไฟเท่าไหร่บ้าง ส่วนฝั่งนี้ครับ คือด้านท้ายของตัว power นะครับ ด้านลมร้อนออกไป ก็ยังมีโลโก้สกรีนนะครับ เป็น XFX XTR นะถ้าเกิดผมพูดคำว่า XFX เร็วไปนะนะฮะ อย่าคิดมากนะครับ มันคือ XFX นั่นแหละนะ และก็จะมีตัวนี้ครับ เอ ซี Input นะครับ คงต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตัว power ทุกตัว แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ไม่นิ่มนะครับ เห็นเป็นอ่าเห็นเป็นสวิตช์ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าสวิตช์ power เนี่ยแข็งหน่อยดีที่สุด อย่าให้มันนิ่มไป เพราะว่าเราเปิดใช้งานบ่อยๆ สวิตช์ที่มันนิ่มๆเนี่ย เวลาเปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อย มันชอบพัง ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ทนมือทนไม้หน่อยก็ไม่ได้ แต่สวิตช์ที่แข็งหน่อย ให้มันต้านมือหน่อยเนี่ย ถือว่าดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งสุดท้ายแหละ จะเป็นฝั่งที่คุณสามารถเอาปลั๊กเนี่ยมาเสียบได้ อันนี้เป็น flat modula cable นะครับ ก็คือเป็น full modula เลย สามารถถอดได้ทุกเส้นนะครับ มีโลโก้สกรีนเหมือนกัน XFX XTR เขาจะบอกตำแหน่งไว้หมดแล้วนะครับว่าเมนบอร์ด ยี่สิบสี่ pin เสียบตรงไหนนะครับ ซี พี ยู เสียบได้ตรงไหนบ้าง แล้วก็ pci-e vga เนี่ยเสียบตรงไหนได้บ้าง มันล็อกตายไว้หมดแล้วนะฮะ เมนบอร์ดก็ สอง หัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่ pin ซี พี ยู คุณก็เสียบได้เลย นะครับแปด pin ตัวนี้ก็ได้หรือ แปด pin ด้านล่างก็ได้ หรือว่าจะ หก pin สำหรับ SATA Power นะครับก็ได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้คือสวิตช์เล็กๆนะฮะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้ control Hybrid Fan ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ด้านบนนะครับ ปึ้ง on on อันนี้หมายถึงว่า Hybrid on นะครับ on Hybrid on Hybrid หมายความว่าถ้าเกิดเราตั้งสวิตช์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยพัดลมจะทำงานแบบ Hybrid load ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พัดลมจะไม่หมุนครับ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่พัดลมจะเริ่มหมุน ค่อยๆหมุนเพิ่มรอบความเร็วไปตาม load หรือว่าตามอุณหภูมิ แต่ถ้าเกิดคุณ Hybrid Off มาพัดลมจะทำงานทันที นะครับ ตามนั้นนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็ดูกันที่ labels นะครับ หรือว่า labels labels แล้วแต่ฮะ แล้วแต่คนเรียกคนถนัดเลยนะครับ สำเนียงภาษาอังกฤษผมเนี่ยชัดเป๊ะนะฮะร้อยสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อ่ะ อันนี้เป็น แปดสิบ plus gold นะครับ ต้องย้ำนะฮะ แล้วก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ watt ตามสเปคที่เขาบอกก็คือ ดี ซี output หลังจากที่ gen ออกมาแล้ว แปลงไฟออกมาแล้วเนี่ย ที่แหล่งจ่ายบวก สามจุดสาม โวลต์จะได้ ยี่สิบห้า แอมป์ บวก ห้า โวลต์จะได้ ยี่สิบห้า แอมป์เหมือนกัน สองซอสนี้ นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า watt โดยประมาณนะครับ ส่วนแหล่งสำคัญนะครับ ก็คือไฟบวก สิบสอง โวลต์ อันนี้จะมาแหล่งเดียวซอสเดียว เป็นเฟสเดียว ไม่ต้องแบ่งให้เป็น สอง เฟส สาม เฟส นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ peak อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ watt แล้วก็ไฟลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ หก watt สุดท้ายครับ ห้า โวลต์ standby สาม แอมป์ สิบห้า watt ซึ่ง เจ็ดสิบ แอมป์ที่ สิบสอง โวลต์เนี่ย อันนี้ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ เจ็ดสิบ แอมป์นี่ถือว่าเยอะ แล้วชุดสายไฟที่เขาให้มานะครับ อันนี้เส้นแรกเลยก็คือเส้นหลักเป็น ยี่สิบบวกสี่ pin ฝั่งที่เสียบลงตัวเมนบอร์ดจะอยู่อันนี้นะครับ เป็นหัว ยี่สิบสี่ pin ส่วนฝั่งที่เสียบลง power supply อยู่ฝั่งนี้ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแยกออกมา สอง หัวแบบนี้ นะครับ ให้มาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นเมนหลัก ถัดมาคือไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ อันนี้เป็น แปด pin ซี พี ยู หนึ่งหัว หนึ่งเส้น นะครับ และก็จะเป็น สี่บวกสี่ pin ซี พี ยู ครับ แบบนี้ แยกมาเลยอีกหนึ่งเส้น แล้วก็ชุดสำคัญเหมือนกันครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยงสำหรับ card จอหรือว่า vga นะฮะ pci-e เขาให้มาทั้งหมด สี่ เส้นครับ ซึ่งในแต่ละ หนึ่ง เส้นจะมี pci-e หกบวกสอง pin อยู่ สอง หัว เขาให้มาทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ สี่ เส้นในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณจะได้ pci-e เนี่ยทั้งหมดคูณ สอง เข้าไปนะครับ สี่คูณสอง ก็เป็น แปด หัว คุณสามารถเชื่อมต่อ card ตัวใหญ่ได้ทั้งหมด สี่ way สบายๆครับ แล้วก็สายสำหรับเสียบ drive นะครับต่างๆ เอส เอส ดี อันนี้เป็นสาย SATA Power สองเส้นบนเนี่ยมันจะเป็นเส้นละสี่หัวนะครับมีแปดแล้วนะและเส้นล่างจะมีอีกสองหัวก็คือมี SATA Power ทั้งหมดสิบหัวครับ แล้วก็สายที่เป็นหัว Molex สี่ pin นะครับเอาไว้ติดตั้งพัดลมแบบง่ายๆนะฮะหรือจะเป็นไฟเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังต้องใช้ power ที่เป็น Molex สี่ pin อยู่เนี่ย เส้นบนเนี่ยจะมี Molex แบบใหญ่สี่หัวแล้วก็ mini Molex นะครับหรือว่า peripheral หนึ่งหัว เส้นล่างจะเป็น Molex หัวใหญ่อีกสองหัวครับและเส้นนี้ขาดไม่ได้เลยเป็นสาย เอ ซี Input Power อันนี้เป็นสายหกมิลนะครับความหนานะ diameter หกมิล นะครับเป็นฉนวนกันความร้อนและก็การละลายด้วยแน่นอนนะครับด้านในจะเป็นหัวสีขาว นะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ไม่เป็นไรบอกไว้แล้วแหละว่าเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับแล้วก็การละลายไปในตัวสุดท้ายครับผมอันนี้คือ user manual นะฮะ detail รายละเอียดต่างๆวิธีในการติดตั้งนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงตรงไหนจะยังไงนะครับคู่มือเขาให้มาอยู่แล้วครับดูก็ได้นะฮะ ก็ได้เห็นหน้าตากันเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า system เราใช้อะไรบ้าง นะฮะ เวลาเสียบเยอะๆแล้วมันเป็นยังไง feeling ประมาณไหนแล้วจะ load ได้สักกี่ watt นะครับและมันยังสามารถใช้งานที่ peak แปดร้อยห้าสิบ watt ตามที่เคลมมาได้อยู่หรือเปล่า นะครับต้องไปดูพร้อมๆกันไปครับผม อ่ามาครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับว่า ไอชุดที่เราใช้เนี่ยมันจะแปดร้อยห้าสิบ watt ได้ไหมนะครับตามที่เขาเคลมมาจริงหรือเปล่าแล้วก็จะอยู่ได้ใช้งานได้จริงไหมหรือว่ามีตัดมีดับไหม นะครับผมพยายาม load ให้ได้สุดๆแล้ว นะฮะให้มันพอดีพอดีกับไซส์ของ power supply คือแปดร้อยห้าสิบเนี่ยกำลังดี อ่ะ system ที่ใช้วันนี้ครับเป็น ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค overclock มาที่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับเมนบอร์ดเป็น Gigabyte ครับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เอส โอ ซี Force RAM G-Skill Trident Z สิบหก กิก Dual Channel Kit Bus สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็ card จอเป็น อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ Reference Card สาม Way Crossfire แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเปิด Power Limit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดหลอดเลยให้มากินไฟเพิ่มอีกนิดนึงชุดน้ำหนึ่งชุดนะครับ เอ เอฟ ซี ซี Raystorm แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งลูก Hard Disk อีกหนึ่งลูก พัดลม High Speed สามตัวนะครับกินไฟโคตรเลยนะแล้วก็พัดลมรอบธรรมดาฮะ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ปกติอีกสามตัวตอนนี้ประมาณแปดร้อยสี่สิบสาม watt ที่เห็นนะ แปดร้อยสี่สิบกว่า watt เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมแรงๆเพิ่มเข้ามาฮะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ อ่าไปแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แปดร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับเมื่อกี้ เราจะ run ไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าถ้าเกิดมันอยู่ช่วง peak ของ power ที่เขาเคลมไว้เนี่ย มันจะใช้งานได้จริงไหมในระดับหนึ่งไหม หรือว่ามีตัดนะครับ มี protect อะไรมากแค่ไหน หรือใช้ได้ช่วง แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ watt นานแค่ไหน มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะ ต้องดูตรงนี้ด้วย อืม ก็อยู่ประมาณแปดร้อยกว่า watt นะ เครื่องที่เรา load กันวันนี้ เมื่อกี้เกินไปแล้วนะครับ ในช็อตเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะ ปาเข้าไปแปดร้อยกว่า แปดร้อยเจ็ด แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบ เป็น power ที่แบบไม่ได้คุณภาพ ไม่มี efficiency แปดสิบ plus อะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีถ้าเกิดใกล้จุด peak ขนาดนี้เนี่ยนะฮะ มันดับนะครับ บางทีไม่ต้องถึง ไม่ต้องใกล้ แปดร้อยห้าสิบ หรอกนะฮะ บางทีแบบ หกร้อย กว่าแม่งดับเลย ตัดเลยตึ้ง แต่ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้ผมยังไม่เห็นจังหวะที่มันจะต้องตัดนะ โอเคนะครับ ได้เรื่องในระดับหนึ่งแล้ว ตามนี้ครับ ก็ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบ watt ได้อยู่ครับ สบายๆ ลื่นๆ ไม่มีอาการ เป็นไงครับ วิธีการ load power supply แบบบ้านๆนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก สิบ ปีที่แล้ว สิบห้า ปีที่แล้ว ก็จะมีการ load กันแบบนี้ครับ แถวบ้านเรียกยัดหา ยัดเข้าไปเลยครับ ซี พี ยู อัดได้เท่าไหร่ อัด อันนี้แค่ชุดเล็กนะครับ ถ้าเป็น ซี พี ยู เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า บอร์ด เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า เนี่ย อ่า ถ้าเป็น ซี พี ยู สองพันสิบเอ็ด โทษทีฮะ แล้วบอร์ดชิปเซ็ต เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า มันจะกินไฟมากกว่านี้อีกประมาณ หนึ่งร้อย watt ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ เจ็ดสิบแปดสิบ watt หนึ่งร้อย watt แต่นี่เราใช้ชุดเล็ก ชุดที่หลายๆคนมีกันนะครับ ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค แล้วก็ยัด card จอเข้าไป สาม ตัว สี่แปดศูนย์ นะครับ เปิด power limit เข้าไปอีก ชุดน้ำหนึ่งชุด เอส เอส ดี ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ hard disk หนึ่งเทอีกลูกหนึ่ง ที่เหลือก็พัดลมนะครับ high speed กินไฟหน่อย สาม ตัว แล้วก็พัดลม low speed ธรรมดาเนี่ยอีก สาม ตัว แค่นี้แหละ แล้วก็ burn ธรรมดาปกติ มันก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ปลาย แปดร้อย ต้นๆ แปดร้อย กลางๆ นะครับ ที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็รู้สึกจะเกือบ แปดร้อยเจ็ดสิบ watt ก็ยังทำงานได้ไม่ตัดนะฮะ แต่การใช้งานจริงๆ บน computer ทั่วไปสำหรับทุกคนนะฮะสำหรับ user ทั่วๆไปเนี่ย ไม่ค่อยถึงหรอกครับ แปดร้อย กว่า watt สมมติคุณถอด card จอออกสักตัวหนึ่ง มันก็จะ peak อยู่ประมาณ หกร้อย ปลายๆ ก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่แบบปกตินะครับ ลองดูครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ power supply ที่สามารถเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนได้สำหรับ XFX นะฮะ XTR Series แปดร้อยห้าสิบ watt ตัวนี้จะเป็น แปดสิบ plus แบบ Gold ซึ่งผมเปิดดูราคาที่หน้าเว็บ Lazada นะครับ จาก Deva's Netural นี่แหละ ขายอยู่ที่หน้า Lazada นะฮะ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สี่เจ็ดแปดศูนย์ และรับประกัน ห้า ปีเต็มจากทาง Deva's Netural นะครับ ตามสโลแกนอย่างที่เขาว่าเลย อุ่นใจไร้กังวลเมื่อซื้อสินค้ากับ Deva's Netural เชื่อไหมฮะ powersupply รับประกัน ห้า ปีเนี่ย ซี พี ยู คุณบางทีคุณเปลี่ยนไป สาม เจนแล้ว การ์ดจอคุณเปลี่ยนไป ห้า รุ่น ห้า ตัวแล้ว power ยังไม่ตายเลยนะครับ ถึงตายคุณก็เอาไปเคลมครับ เพราะว่าประกัน ห้า ปี เดว่าเขาจัดให้แบบนี้ ราคา สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ไม่แพงนะครับ สวยด้วยนะครับ เป็น powersupply ที่มีลูกเล่นนะฮะ มีโทนสีที่ออกแนว dark dark หน่อยนะครับ แบบ dark อะทำทำเดาๆ เทาๆ ดำๆ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Deva's Netural ด้วยที่ส่ง XFX XTR แปดร้อยห้าสิบ watt ตัวนี้มาให้กับเราได้ลอง review แล้วก็ลอง load แบบหนักๆ เต็มที่เต็ม limit ของ power มันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรา แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ตามปกติ ถึงเราไม่ตอบแต่เราอ่านทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์จาก Facebook Fanpage คอมเมนต์จากหน้าเว็บ หรือจะเป็นคอมเมนต์บน YouTube Channel หรือจะเป็น Inbox เข้ามาสอบถาม บางทีเราอ่านครับ เราอาจจะตอบไม่หมดทุกคนนะครับ แต่เรารู้แล้วแหละว่าความต้องการของทุกๆคนคืออะไรนะฮะ ฝากหน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ThxCom ดอท คอม เอาไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดเข้าไปดูนิดนึงนะฮะ ให้ยอด traffic มันเพิ่มขึ้นหน่อย เพราะต่อไปนี้เราจะแชร์อะไรก็แล้วแต่เราจะแชร์ผ่านหน้าเว็บตรงนี้ครับนะฮะ เรามีบ้านนะครับ บ้านเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ThxCom ดอท คอม นี่แหละนะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการ support ทั้งทางเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆท่าน ทุกๆคน ทุกๆเจ้า คือกำลังใจให้พวกเราได้เดินต่อไปครับ เราจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ท่านรักเราเราก็รักท่านนะครับ ทุกๆคนรักเราเราก็รักทุกๆคนนะครับ เพราะเรารักทุกคน สุดท้ายนี้ขอบคุณ computer ที่ทำให้เรามาปะกัน ThxCom สวัสดีครับ